แจกเทคนิคกลุ่มเป้าหมายยิงแอดแบบแฮชแท็กสำหรับคนทำกลุ่ม beauty สกินแคร์ต่างๆ เป็นยังไง ดูเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะยิงแอดใน TikTok แล้ว ติดปัญหาตรงที่ว่าเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายอะไรดี เพื่อเอาไปยิงแอดหาคนที่ใช่พี่นุกเลยหยิบไปฮะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าประเภทสกินแคร์ไปดูกันเลยครับ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายแบบแฮชแท็กอันแรกของพี่นุกแนะนำเป็นกันแดดนะ เรา search คำว่ากันแดดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในแฮชแท็กมันก็จะโชว์มาเลย มันก็จะมีตั้งแต่พวกกันแดดราชิ กันแดดถัง กันแดดหมอโอ๊คกันแดดหน้าฉ่ำสังเกตว่ากันแดดราชิเนี่ยมันจะมีคนรีวิวเยอะมากเลยนะครับ มันก็เลยมีจำนวนให้เราได้ใช้เยอะจ้า แต่ถ้าจะขายสินค้าเป็นประเภทครีมนะ เราก็ search คำว่าครีมขึ้นมาเพียบเลยนะครับคำว่าครีมเมริโกครีมเกิมคืนรักษาสิว ครีมทารักแร้ขาว อันนี้ก็ต้องเลือกใช้ให้ดีๆนะฮะว่าเราจะขายสินค้าอะไร แต่สังเกตดูว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผิวขาวและกันแดดครับ ถ้าใครขายสกินแคร์ที่แก้ไขปัญหาเรื่องของผิวนะครับ เราก็ต้องรู้เลยนี่ฮะผิวเรียบเนียนผิวมันผิวติดสารผิวขาวผิวแพ้ ง่ายใช้ได้ ผิวขาวใส ผิวแทน ผิวสวย โอ้มีให้เลือกเยอะเบย แต่ถ้าขายเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแก้สิวนะ ก็เลือกตรงนี้เลยครับ สิวผดสิวอุดตันสิวสิวเสียนสิวอุดตันสิวฝังในสิวอักเสบแบบนี้ รับรองว่าเจอคนที่ใช้แน่นอน อันนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่นิยมซื้อกันนั่นคือเซรั่มนะครับ เราก็เลือกเอาเซรั่มที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของหน้านะฮะ เช่นเซรั่มลำไย เซรั่มหน้าใส เซรั่มไฮยานะ แต่เซรั่มบำรุงผมกับปลูกผม อันนั้นอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่าไปใช้นะ ถ้าแบบสไตล์มาสก์หน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับมาสก์วิตซีเกาหลี นี่มาสก์วิตซีเกาหลี มาสก์พิงโกมาสคาร่า อันนั้นทาตาไม่เอานะฮะมาร์คสิว บี เค มาร์คหน้านะจ๊ะ ลองดูสครับก็ใช้การได้ดีเหมือนกันนะครับ สครับผิวขาว สครับงามพิงสครับฤาษีสครับกิโล สครับพระพิมพ์
สำหรับใครที่ทำธุรกิจอะไรแล้วอยากจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายแบบไหนที่เป็นแฮชแท็กที่เอาไปใช้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ พี่นุกจะหาคำตอบมาให้